พบหมอ โรงพยาบาลจุฬารัตน์3โดยเจ็บแน่นหน้าอกเฉียบพลัน 1609 สายด่วนหัวใจ โรงพยาบาลจุฬารัตน์3เทพารักษ์กม 15
วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณหมอกิติกร วิชัยเรืองธรรมอายุรแพทย์โรคหัวใจของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3นะคะสัญญาณคุณหมอมารอแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับคุณชนัน
ค่ะวันนี้เรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะอันตรายมากกว่าที่คิดนะคะ นะคุณหมอคะอาการ นะหัวใจเต้นผิดจังหวะของผู้ป่วยเนี่ยนะคะมันจะมีอาการได้ยังไงบ้างคะ
โอ้มีได้หลายแบบเลยครับ
ค่ะ
คือมีได้ตั้งแต่ใจสั่นนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยวิววิวนะฮะ
อืมค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าเป็นมากเนี่ย หน้ามืดแล้วก็บางทีเป็นลมได้หมดสติได้เลยครับ
อ๋อค่ะแล้วสาเหตุ
ครับผม มันขึ้นอยู่กับว่าเราฮะ
ค่ะขึ้นอยู่กับอะไรนะคะ
นี่คือ ความรุนแรงครับว่าเฮ้ยมันเป็นรุนแรงมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะ หมายความว่าถ้าบางครั้งอาจจะมีใจสั่นบ้างนิดๆหน่อยๆหน้ามืดบ้างนี่อันนี้ยังไม่น่าตกใจต้องขนาดไหนคะที่อาจจะต้องรีบพบแพทย์แล้ว
คือถ้าเกิดว่าเป็นหนักถึงขนาดว่าหน้ามืดเป็นลมหรือหมดสติเนี่ย
ค่ะ
อย่างนี้ต้องรีบพบแพทย์แล้วครับ
อืมค่ะแสดงว่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับหัวใจแล้วนะคะ ค่ะส่วนใหญ่สาเหตุนี่มันเกิดมาจากอะไรคะคุณหมอ
สาเหตุส่วนใหญ่นะครับ ที่เราเต้นผิดจังหวะเนี่ยก็คือ การนำ กระแสไฟฟ้าในหัวใจเนี่ยมันไม่สมดุลนะฮะก็คือผิดปกตินะครับทีนี้ไอ้คำว่าไม่สมดุลเนี่ยบางทีมันเป็นได้ตั้งแต่
ค่ะ
นำแย่กว่าเดิมถูกไหมแล้วก็
ค่ะ
ถ้านั้นเกิดว่ามันนำแย่กว่าเดิมเนี่ยหัวใจก็เต้นช้าผิดปกติ
ค่ะ
นะครับกระแสไฟฟ้าไปปุ๊บเนี่ยมันไปไม่ดีมันก็สะดุดนะครับ
อ๋อ
ฮะทีนี้บางกรณีเนี่ย มันนำดีกว่าเดิม ถ้ามันนำดีกว่าเดิมเนี่ย
ค่ะ มันก็เต้นเร็วอีกใช่ไหมคะ
มันก็ เต้นเร็วเกินนะครับมันก็เต้นเร็วได้กว่าปกติทีนี้สาเหตุเนี่ย นอกจาก เป็นโรคของหัวใจนะครับ
ค่ะ
สาเหตุอื่นก็อาจจะเป็นได้คือเราต้องเช็คพวกระดับเกลือแร่เนี่ยสมดุลดีไหมนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการนำไฟฟ้าเนี่ย มันอาศัยพวกเกลือแร่ฮะ
อืมค่ะ
ถ้าเกลือแร่ผิดปกติเนี่ยการนำไฟฟ้าก็ผิดปกติได้นะครับแล้วก็บางทีเนี่ยต้องดูการทำงานของพวกไทรอยด์
ค่ะ
ถ้าไทรอยด์เป็นพิษนะครับ
ค่ะ
บางทีคอโตไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยใจจะสั่น นะครับ
อ๋อค่ะ
พวกถ้าเกิดว่าไทรอยด์ทำงานน้อยเนี่ยก็บางที หัวใจเต้นช้า
ค่ะ
เพราะว่าปกติเนี่ย <coughs> หัวใจเราเนี่ยจะเต้นประมาณสัก 60-70 ครั้งนะครับต่อนาทีนะฮะ
ก็เรียกว่าวิละประมาณ1ครั้งโดยเฉลี่ยจำกันง่ายๆเนี่ยนะคะ อันนี้คือตัวเลขที่เหมาะสม
คร่าวๆนะครับ ครับคร่าวๆนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าหัวใจเนี่ยเต้นมากเกิน100 ครั้ง
ค่ะ
ต่อนาที นะครับโดยที่เราไม่ได้ไปออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ
แต่สมมติว่าถ้าเราวิ่งออกกำลังกายออกแรงเนี่ยบางทีมันจะเหนื่อยตอนเหนื่อยเนี่ยหัวใจบางทีมันเต้นไวได้อันนี้ถือว่า
ค่ะ
ไวแต่ว่ามันสมเหตุสมผล
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้ตกใจ
อ่า ค่ะ
เต้นสัก150ครั้ง 160ครั้งเนี่ย
โอ้ ค่ะ
เหมือนรู้สึกว่าใจสั่นเหมือนไปวิ่งเลยแต่จริงๆเรานั่งอยู่เฉยๆอันเนี้ยมันคือว่ามันไวกว่าปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกบางกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเต้นน้อยกว่า50ครั้ง
ค่ะ
น้อยกว่า50ครั้งนี่ก็ถือว่าเต้นน้อยกว่าปกติครับ
อ๋อค่ะเอ๊ะแล้วระหว่างการเต้นไวกับเต้นช้าเนี่ยไม่ทราบอะไรอันตรายกว่ากันนะคุณหมอคะ
ทีนี้มันอันตรายทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่เลยนะ
สิ่งไหนที่อันไหนที่มันไม่พอดีเนี่ย
อืม ค่ะ
มันไม่สมดุลเนี่ย มันก็ไม่ดีกับร่างกายหมดนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเอาเต้นเร็วก่อนนะเต้นเร็วนี่จะมีอันตรายยังไงบ้างคะ
ครับทีนี้เวลาหัวใจเราปกติเนี่ยมันต้องเต้นเป็นจังหวะถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็อัตราเนี่ยก็ต้องสม่ำเสมอ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหัวใจเต้นไวไปเนี่ยคือหัวใจเต้นแล้วมันพลิ้วนะแรงบีบมันจะไม่ดี
ค่ะ
นะครับพอแรงบีบไม่ดีปุ๊บเนี่ย เลือดไปเลี้ยงหัวสมองเนี่ยไปเลี้ยงไม่พอนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเราเป็นน้อยๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า ใจสั่นเหมือนผมเรียนนะครับหรือว่ารู้สึกว่าวิววิวเป็นแป๊บเดียวแล้วก็หายไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นานๆเป็นสักทีนึงอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นนานๆเข้า5 นาที10 นาทีเอ๊ะมันไม่หาย
ค่ะ
มันใจสั่นเต้นไวอยู่ตลอดเนี่ยพอเป็นนานๆปุ๊บเนี่ยหัวใจบีบตัวไม่ดีละ
ค่ะ
พอเลือดไปเลี้ยงหัวสมองไม่พอนะครับ
ค่ะ
บางทีก็ ทำให้หมดสติเป็นลม
อ๋ออย่างนั้นเลยนะ
นะครับถ้าเกิดว่า บางทีกรณีที่เกิดว่าไม่ได้รับการรักษาอย่าง
ค่ะ
ทันท่วงทีนะฮะ ก็ล้มลงศีรษะฟาดพื้นเป็นเลือดคั่งบางทีก็เสียชีวิตถ้าเกิดว่าเราขับรถขับอะไรอยู่ถูกไหมฮะ
โอ้โห ค่ะ
อยู่เป็นลมขึ้นไปเป็นไงครับ
ค่ะ อืมเรื่องใหญ่เลยนะ
แย่เลย นะฮะรถชนอะไรเงี้ยครับ
อันตรายมาก ค่ะ
ผมฮะ
เคยมีคนรู้จักเนี่ยเขา มีเครื่องวัดความดันอยู่ที่บ้านเขานะคะแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าหัวใจเขาเนี่ยมักจะเต้นเกินร้อยขึ้นอยู่เสมอนะคะแล้วก็บอกว่ามันแสดงออกด้วยอาการเหนื่อยนะพอหัวใจเต้นแรงปั๊บอย่างเงี้ยเขาก็จะกินยาคุมการเต้นหัวใจนะคะไม่ทราบอย่างเงี้ยมันอันตรายไหมคะปฏิบัติถูกต้องไหมคะคุณหมอ
ฮะคือถ้าเกิดว่าใครคุณผู้ฟังคนไหนนะครับมีเครื่องวัดความดันที่บ้านนะครับเดี๋ยวนี้ที่เขาขายกันเยอะแยะนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะ
เครื่องวัดความดันเนี่ยมันจะมี วัดชีพจรได้ด้วยนะบางทีเรามาเห็นขึ้นเป็นตัวเลขเลยเป็นดิจิตอลนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็บางทีเราสังเกตได้แล้วก็ลองจดดูนะครับทีนี้ถามว่า ถ้าเกิดว่าวัดแล้วมันไวอยู่เรื่อยเนี่ย
ค่ะ
ทีต้องดูก่อนว่า เราต้องหลีกเลี่ยงพวกสิ่งกระตุ้นก่อนนะฮะอันที่หนึ่งคือ
อ๋อ
กาแฟชอบกินไหม
ค่ะ
นะครับพวกกาแฟพวกชาเนี่ยบางทีมันมีพวกสารคาเฟอีนถูกไหม
ค่ะ
กินแล้วก็ใจสั่นทำให้หัวใจเต้นไวได้
อืมค่ะ
ครับ แอลกอฮอล์นะครับผู้ดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับหรือทีนี้นิยมกินไวน์กินอะไรเนี่ยมีพวกแอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ
ก็อีกอย่างนึงคือ เครื่องดื่มชูกำลัง
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้ก็กระตุ้นเหมือนกัน
M150 อะไรพวกเนี้ยเขาติดอยู่ข้างๆเลยว่าอย่าไปกินเกินวันละ2ขวด
ค่ะ วันละสองขวดนะ
นะครับหรือบางทีถ้าเกิดว่าเราเครียดเคยไหมครับว่าเครียดหรือว่าเราตื่นเต้น
ค่ะ อืม
เวลาตื่นเต้นนี่มันใจสั่นถูกไหมฮะเวลาเครียดเนี่ยพวกนี้
ค่ะ อ๋อ
มันก็เป็นสิ่งกระตุ้นทำให้
มีตัวกระตุ้นนะ
ครับทำให้ใจสั่นได้ทีนี้นอกจากตัวกระตุ้นพวกนี้เนี่ย เราต้องดูก่อนว่า ยาบางตัว
ค่ะ
ที่ทำให้ใจสั่นได้นะครับ
ค่ะ
เช่น เคยทานยาลดน้ำหนักไหม
ค่ะ
นะครับยาลดน้ำหนักตัวเนี่ยกินแล้วใจสั่น นะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับยาลดน้ำมูก นะครับวันไหนเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ครับพวกที่มีพวกซูโดเอฟิดีเนี่ยนะครับ
ด้วยเหรอ ค่ะ อ๋อซูโดเอฟิดรีนค่ะ
ครับทีนี้กินแล้วบางทีใจสั่นนะครับ แล้วนอกจากพวกยาหรือสิ่งกระตุ้นเนี่ยทีนี้เราก็ ดูอย่างอื่นนะครับว่า
ค่ะ
ไทรอยด์ทำงานมากกว่าปกติไหมนะครับต้องเจาะเลือดดูนะฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้การรักษานะครับการรักษาเนี่ยอันดับแรกนี่คือเราก็ต้องเลี่ยง สิ่งกระตุ้นเหมือนที่ผมกล่าวนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่านอกจากการเลี่ยงสิ่งกระตุ้นแล้วเอ๊ะอาการมันยังไม่ดีขึ้นเนี่ย เราก็ทานยานะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ยาเนี่ยก็มีตั้งแต่ยาที่ คุมให้เต้นไม่ให้ไวเกินนะครับ เหมือนที่คุณสุนันท์เล่านะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่านานๆเป็นทีเนี่ยบางทีอาจจะทานตอนที่มีอาการ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทานบ่อยเป็นบ่อยเนี่ย
ค่ะ
ทานคุมทุกวันนะฮะ แต่ที่สำคัญนี่คือเราต้องรู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
อ๋อคือ
ถ้าเกิดว่าแก้ให้ถูกจุดถูกสาเหตุเนี่ย
ค่ะจะได้ไม่ต้องมานั่งกินยาทุกวันใช่ไหมคะ
มันหายขาดได้ ฮะเพราะบางทีทางยาเนี่ยมันเหมือน เราไป คุมอาการคุมที่ปลายเหตุ
แก้ปลายเหตุอืม
แต่ว่าแต่ถ้าเรารู้สาเหตุเนี่ย
ค่ะ
ถูกจุดรักษาถูกจุดเนี่ยบางทีหายขาดนะครับ
ค่ะ
แต่
ค่ะ
บางกรณีเนี่ย ก็รักษาถ้าเกิดเป็นจากหัวใจเองนะครับ
ค่ะ
บางกรณีเนี่ยมันก็ต้องกินยาคุมอยู่ตลอด
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าทานยาแล้วเฮ้ยมันยังเป็นบ่อยเห็นไหมทานยา3ตัว4ตัวแล้วมันยังเป็นทุกวันทุกวันจนกระทั่ง
ค่ะ
มันกระทบกับ ชีวิตประจำวันเราหรือว่าถึงกระทั่งทำงานไม่ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีการรักษาคือ ทำการจี้ไฟฟ้านะครับจี้ไฟฟ้าก็คือเขาจะใส่สายเล็กๆไปนะครับแล้วก็ไปตรวจที่หัวใจให้ว่าบริเวณไหนเนี่ย
ค่ะ อืม
มันนำไฟฟ้าผิดปกติ
ค่ะ
บริเวณไหนที่มันผิดปกติเนี่ยเราก็ไปจี้รักษาเฉพาะบริเวณนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เอ๊ะคุณหมอคะที่บอกว่าใส่สายเข้าไปนี่
ก็เดี๋ยวนี้
<laughs> ใส่ไปทางไหนคะที่จะไปตรวจว่าการนำไฟฟ้ามันมีปัญหาหรือเปล่าอะคะเขาใส่กันตรงไหนคะ
นี่ใส่มันไปทางบริเวณขาหนีบครับขาหนีบลอยเข้าไปทางหลอดเลือดสายที่จะเส้นเล็กมากนะครับประมาณสักมิลหนึ่งมิลสองมิลนะครับ
อ๋อ เจาะช่องเข้าไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เหมือนเราให้น้ำเกลือครับคือฮะตอนที่เราให้น้ำเกลือที่แขนเนี่ยเราก็มาให้น้ำเกลือที่ขา
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้พอให้น้ำเกลือเนี่ยจะมีช่องให้ใส่สายนิดนึงเหมือนคล้ายๆการฉีดสีหัวใจครับ
ค่ะ อ๋ออย่างนั้นนะคะ
ครับ
สำหรับบางคนที่อาการหัวใจเต้นเร็วนะคะแต่ว่าคือบางคนเขาก็อึดนะคะเขาก็ปล่อยของเขาไปเรื่อยๆยังไม่อยากไปหาหมอแบบนี้เนี่ยทิ้งไว้นานๆผลเสียมันจะเป็นยังไงอะคุณหมอ
ครับทีนี้หัวทิ้งไว้นานๆเนี่ยบางทีถ้าเราเป็นน้อยๆเนี่ยเรา รักษาได้
ค่ะ
ถูกไหมครับเราหาสาเหตุได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าทิ้งไว้นานๆเนี่ยบางที มันแทนที่จะกินยาอยู่เนี่ยนะครับกลายเป็นว่ากินยาคุมไม่อยู่แล้วกลายเป็นต้องไปจี้ไฟฟ้าต้องอะไรนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าไม่น่ากลัวเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ผลการรักษาเนี่ย สามารถหายขาดได้ประมาณ 80-90% เลย
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่ารักษา ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ครับผม
ค่ะนะอย่างนี้เดี๋ยวย้ำคุณหมอย้ำตัวเลขอีกสักรอบนะคะว่าถ้าเต้นเร็วเนี่ยหมายถึงว่าต้องประมาณสักกี่ครั้งนะคะที่ควรจะพบแพทย์แล้วความถี่เป็นยังไงอะคะ
ครับเต้นเร็วคือเต้นมากกว่า100 ครั้งต่อนาที
มากกว่า 100นะ
โดยที่อยู่เฉยๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไปวิ่งอะไรมาเนี่ย เหนื่อยๆเนี่ยบางที มันก็เกิน100 ครั้งได้นะครับ
อืมค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าเต้นน้อยกว่าปกติคือเต้นน้อยกว่า50 ครั้งนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็การเต้นเนี่ยปกติเนี่ยหัวใจเราต้องเต้นเป็นจังหวะดี
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ต้องสม่ำเสมอใช่ไหมคะ
ถ้าเกิด ใช่บางคนเนี่ยเต้นไม่เป็นจังหวะ เดี๋ยวเต้นเต้นหยุดหยุด
จังหวะไม่ดีใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ย จังหวะไม่ดี
ค่ะ
จังหวะไม่ดีเนี่ยถ้าจังหวะไม่ดีทิ้งไว้นานๆนะครับเหมือนที่ถามเมื่อกี้คือ มันทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนไม่ดี เลือดมันกระตุก
อ๋อ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวก็ ไปไวเดี๋ยวก็ไปช้าเดี๋ยวก็ไปไวเดี๋ยวก็ไปช้า
ค่ะ
ทีนี้เวลาเลือดเนี่ยมัน ไหลไม่ดีไหลกระตุกกระตุกเนี่ย
ค่ะ
มันชอบ ตกตะกอนเป็นพวกริ่มเลือดนะครับ
ค่ะ
แต่บางอย่างเนี่ยทิ้งไว้เนี่ยพอเป็นริ่มเลือดปุ๊บเนี่ย บางทีมันก็ไปอุดตรงหัว
ค่ะ
บางทีเนี่ยมันก็ทำให้เป็นอัมพฤกษ์ได้ นะครับอัมพาตได้
อ๋อค่ะ
ฮะหรือถ้าไปอุดตามแขนตามขาเนี่ย
ค่ะ
เลือดเลี้ยงแขนขาไม่ดีนะครับมันก็มีแค่ว่าเป็นเนื้อตายเนื้ออะไรเรียบเลี้ยงไม่พอ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นแผลได้ครับ
อย่างนี้ต้องหมั่นตรวจสอบเรื่องหัวใจกันบ้างนะคะแล้วก็กลุ่มที่บอกว่าเต้นช้ากว่าปกติเนี่ยนะคะอาการเขาจะแสดงออกยังไงนะคะคุณหมอ
ครับผม ฮะ พอในกลุ่มที่เต้นช้านะครับหัวใจเต้นช้าปุ๊บ ปกติเนี่ยเลือดเนี่ยมันต้องไปเลี้ยงให้เพียงพอ
ค่ะ
ถูกไหมครับบีบสัก60-70 ครั้งถูกไหม
ค่ะ
สมมติถ้าเต้นสัก30 ครั้งเนี่ยเต้นน้อยกว่าเดิมครึ่งหนึ่งถูกไหม
ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
เลือดมันก็ไปเลี้ยงผมสมมติก่อนนะฮะเลือดก็ไปเลี้ยงหัวสมองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น้อยกว่าปกติครึ่งหนึ่ง
อืม
นะครับทีนี้มันถึงจุดนี้มันก็เลี้ยงไม่พอเลี้ยงไม่พอทีก็
ค่ะ
ลุกขึ้นไวๆถ้าเป็นน้อยๆนะครับบางทีก็อาจจะหน้ามืดก่อน
อ๋อ
ครับบางทีฮะเวียนหัวนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเยอะนี่ก็เป็นลมวูบไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับหมดสติได้ครับ
ค่ะนะคะแล้วกลุ่มนี้นี่การรักษานี่คุณหมอจะช่วยได้ยังไงบ้างคะ
ทีนี้การรักษานี่เราก็ต้องดูก่อนว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ค่ะ
นะครับไม่ได้รักษาให้ตรงจุดนะครับแล้วก็ดูว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่หัวใจเนี่ยก็ต้องดูว่าระดับเกลือแร่ปกติไหมนะฮะ เกลือแร่บางอย่างเนี่ยเกลือแร่มันน้อยนะครับการนำไฟฟ้าก็ไม่ดีนะครับถ้าเกิดเราก็ต้องรักษาเติมเรื่องเกลือแร่ให้ดีพอดีนะครับ
ค่ะ
หรือว่า ต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยกว่าปกติ ทำงานขี้เกียจทำงานหัวใจก็ขี้เกียจตาม
ค่ะ
นะครับพวกนี้หัวใจก็เต้นช้านะครับหรือว่าบางที หัวใจขาดเลือดหัวใจขาดเลือดเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ดีบางทีก็ทำให้เต้นช้าได้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้บางคนเนี่ยต้องดูว่า ทานยาบางอย่างที่ทำให้หัวใจเต้นช้าไหม นะครับเช่นยาลดความดันบางชนิด ทำให้หัวใจเนี่ยเต้นช้าถ้าเกิดว่าทานคิดว่าโดสสูงเกินไป
ค่ะ
บางทีเนี่ยทำให้หัวใจเต้นช้าได้ถ้าเกิดจากสาเหตุเกิดจากยาเนี่ยเราก็ต้อง
อืม
ลดปริมาณยาลงบางทียามันอาจจะเข้มไปไหมครับเพราะบางทีคนอายุเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า ทานแต่ว่าบางทีโดสมันอาจจะต้องทานแล้วกับคนปกติหนุ่มสาวๆนิดนึง
ค่ะ
นะครับครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่า เราดูสาเหตุแล้ว มันไม่ได้เกิดจากแก้ไขจนหมดแล้วแต่ว่ายังมีอาการอยู่นะครับก็อาจจะทานยาก่อนในเบื้องต้นนะครับแต่กรณีถ้าเกิดว่า
ค่ะ
กินยาแล้วก็ยังไม่หายนะครับมีการเยอะอยู่จริงเนี่ย
ค่ะ
ก็แนะนำว่าเดี๋ยวนี้เขามีการใส่ เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ
อ๋อค่ะ
นะฮะเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยขนาดไม่ใหญ่นะครับขนาดประมาณสักเหรียญ10
ค่ะ
บาทใหญ่กว่านิดนึงนะครับที่เขาจะฝังที่บริเวณตรงหน้าอกนะฮะใกล้กับไหปลาร้านิดนึงนะครับเครื่องตัวนี้เนี่ยจะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดหัวใจเราเต้น30 ครั้งนะครับ
ค่ะ
เครื่องมันก็จะเต้นเพิ่มให้อีก 30
อ๋อ มันจะช่วยกระตุ้นให้
ช่วยเพิ่มครับสมมติว่าปกติเนี่ยต้องเต้นประมาณ 60-70 ครั้งนะครับ
ค่ะ
แล้วคนไข้เนี่ยเต้น30 ครั้งเครื่องก็จะช่วยอีก30 ให้มันถึง60 เพื่อจะได้ไปเลี้ยงหัวสมองเพียงพอ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วเครื่องที่ว่านี้พอใส่แล้วเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปตลอดไหมคะหรือว่าพอเราปกติเอาออกได้ไหมคะ
อยู่ตลอดนะครับเครื่องก็อยู่กับเราตลอดนะครับทีนี้ถามว่า
ค่ะ
บางทีใส่ปุ๊บเนี่ย ต้องเป็น10 ปีนะครับบางทีมันจะมีเรียกว่าแบตเตอรี่บางทีอาจจะเสื่อม
ค่ะ อ่า
ก็ต้องมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ
อ๋อมีถอดออกมาเปลี่ยนแบตด้วยนะคะ
ครับครับก็ถอดมาใส่แบตเตอรี่หน่อยทีนี้บางทีมันขึ้นอยู่กับว่าเครื่องมันใช้งานเยอะไหม
อ๋อมีอย่างนั้น ค่ะ ค่ะ
นะครับสมมติถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ย หัวใจเต้น40 ครั้งเครื่องมันช่วยแค่20 ครั้ง
ค่ะ
ถ้าเครื่องมันทำงานน้อยช่วยแค่20 ครั้งเนี่ยแบตเตอรี่มันก็กว่าจะหมดก็นาน
ก็อยู่ได้นาน ค่ะ
แต่ว่าบางคนเนี่ยเต้นแค่สมมติเต้นแค่ 10-20 ครั้ง
โอ้โหค่ะ
เครื่องต้องช่วย 50-60 ครั้งเนี่ยเครื่องมันทำงานหนัก
อืม ค่ะ
นะครับพอเครื่องทำงานหนักนี่ เวลาเปลี่ยนแบตนี่บางทีมันอาจจะ
ต้องเร็วหน่อยใช่ไหมคะอืมค่ะ
ต้องมาหน่อย ใช่ใช่ครับผม
นะก็เรียกว่ายังไงคุณหมอช่วยได้นะคะเพราะหัวใจนี่ก็ยึดหลักทางสายกลางเหมือนกันนะเร็วไปก็ไม่ได้ช้าไปก็ไม่ดีนะคะต้องอยู่กลางๆไว้นะโดยเฉลี่ย
ครับ ครับ
60-70 ครั้งต่อนาทีนะคะ
นาทีครับผม
คุณหมอมีอะไรฝากปิดท้ายกันอีกสักหน่อยไหมคะ
ครับท้ายสุดนี้นะครับผมก็อยากฝากคุณสุนันท์แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่ามีอาการใจสั่นนะครับหรือว่าหน้ามืดเป็นลมหรือไม่แน่ใจนะครับถ้าเราไปพบแพทย์นะครับแล้วก็ไปตรวจรักษาแต่เบื้องต้นเนี่ย ก็จะทำให้สามารถรักษาได้นะครับทีนี้การไปพบแพทย์เนี่ยบางท่านอาจจะคิดว่า
ค่ะ
เอ๊ะไม่รู้ไปตรวจอะไรนะครับปกติเนี่ยมีการตรวจเบื้องต้นคือเราจะดูคลื่นหัวใจ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ก็คือว่าหัวใจดูว่าเต้น เร็วขนาดไหนสม่ำเสมอดีไหมนะครับ นอกจากการตรวจคลื่นหัวใจเนี่ย มีปัญหาว่าบางทีเนี่ย อาการเนี่ยมันไม่ได้เป็นตลอด ถูกไหมครับสมมติว่าเป็นอยู่ที่บ้านเป็นอยู่
ค่ะ
4-5 นาที พอมาถึงโรงพยาบาลปุ๊บหาย
ไม่เป็นอีกค่ะ
หายมาทุกทีก็ หายทุกที
หายเจอหมอนี่หายเลย
ตรวจกี่โรงพยาบาล
ค่ะ
4-5 โรงพยาบาลตรวจไม่เคยเจอเลยตรวจแล้วก็ปกติทุกทีพอกลับไปบ้านอ้าวเป็นอีกแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้ทันสมัยครับการแพทย์ก็จะมีเครื่อง ตรวจคลื่นหัวใจเนี่ย24 ชั่วโมง
อ๋อเหรอ
หรือ 48 ชั่วโมง
หมายถึงว่า
คือมันจะเป็นเล็กๆเหมือนเข็มขัด
ให้เราติดตัวไว้เลยใช่ไหมคะ
ติดตัวนะครับแล้วก็กลับบ้านไป
อ๋อเช็คไว้เลย ค่ะ
1 คืน 2 คืนนะครับ
อืม
แล้วนี่ก็เอามาคืนเครื่องที่โรงพยาบาลพอมาคืนปุ๊บเนี่ยก็ทีนี้แพทย์นะครับอย่างผมเนี่ยก็จะมาแค่ว่าเปิดวิดีโอดู
ค่ะ ค่ะ
ว่าไอ้ทั้ง24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย มันมีช่วงไหนที่มันผิดปกติ
อ๋อ
แบบไหนอย่างไร
อ๋อดีจังเลยนะคะ
ครับ
อืม
หรือว่าบางคนเนี่ยอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ใจสั่น
ค่ะ
แต่ว่าชอบใจสั่นตอนออกแรงตอนเหนื่อยๆนะครับกรณีนี้เนี่ยบางทีก็อาจจะแนะนำว่าให้เราไปตรวจวิ่งสายพาน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือให้เราลองออกแรงดูครับให้วิ่งให้เห็นเลยออกแรงให้เห็นเลย นะครับแล้วก็ดูว่าตอนที่ออกแรงวิ่งสายพานเหนื่อยๆเนี่ยหัวใจเต้นเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับจะเห็นว่าการตรวจมีหลายวิธีนะครับแต่ละวิธีเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ใจมาพบแพทย์แต่เบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็
ค่ะ
รักษาส่วนใหญ่ 70-80% สามารถรักษาหายได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือครับ หรือถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยฉุกเฉินนะครับมีอาการหน้ามืดหมดสติเป็นลมนะครับ
ค่ะ
ยังไงเนี่ยก็สามารถเรียก รถพยาบาลสายด่วน 1609 มารับท่านได้ถึงที่เกิดเหตุครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณอายุรแพทย์โรคหัวใจของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3นะคะคุณหมอกิติกรvichairuangthum สละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบหมอ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 โดยเจ็บแน่นหน้าอกเฉียบพลัน 1609 สายด่วนหัวใจ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 เทพารักษ์กม. 15